กล่าวสวัสดีพี่ๆน้าๆเพื่อนๆ นักตกปลา หน้าดินหมายธรรมชาติทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม ตู่ หลังคัน เหยื่อเทพบรรทม นะครับ EP นี้เป็น EP แรกของผมนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่หมาย โป่งจอนะครับ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้กว่าผมจะมาถึงหมายก็ 9:30 เข้าไปแล้วนะครับ ผมเพิ่งลงเหยื่อเสร็จไปนะครับ หมายแรก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าวันนี้เรา จะป่ามกลับบ้านหรือเปล่านะครับ ยังไงก็ ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับการทำคลิปตกปลาต่อไปนะครับ ส่วนใครที่มี คำชี้แนะอะไรต่างๆ ก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วยังไงผมมีเวลาผมจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปรอลุ้นกันครับว่าเราจะได้ตัวกลับบ้านหรือเปล่านะครับสวัสดีครับ ลืมบอกไปผมมาคนเดียวครับ นะครับ แต่ก็มีน้าๆหลายๆท่านครับเขามาตกปลาอยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับ บรรยากาศ นะครับ ฝั่งกันนู้นน้าๆเขาอยู่กัน ตั้งแต่เปิดอ่างไม่ออกเลยนะครับ แต่ปลาเข้านะครับ ช่วงชิงหลิวก็พอมีนะครับน้าๆตกปลาหน้าดิน ก็มีนะครับ มีบ้างนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่4ของผมแล้วนะครับ แต่ผมไม่เคยได้ทำคลิปวิดีโอเลยสักครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่า ทำครั้งแรกแล้วจะฟาวหรือว่าจะได้ตัวหรือยังไงนะครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามนะครับ ช่อง เทพบรรทมฟิชชิ่งนะครับแค่ชื่อช่องก็หาแล้วครับ จริงๆแล้วเป็นชื่อเดียวกับเหยื่อของผมนะครับผมทำขึ้นมานะครับ ทำขึ้นมาเองนะครับลำขนมปังที่ไหนก็ได้นะครับแต่เหยื่อเป็นสูตรของผมเองนะครับ ผมตั้งชื่อว่าเทพบรรทมฟิชชิ่งครับ เทพบรรทมนะครับเพราะว่า เหยื่อดีตีแล้วนอนครับเทพบรรทมครับ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไปว่า จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมขอปิดกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะ เข้ามาให้ดูอีกทีนึงนะครับถ้าได้ตัวหรือยังไงครับผม เริ่มมีอาการแล้วนะครับ แค่นี้กำลังใจก็มาแล้วครับ วันนี้ผมเอาเบ็ดมา5หลังนะครับ เป็นคัน9ฟุต4หลังแล้วก็คัน8ฟุต1คันนะครับ วันนี้อากาศดีครับลมไม่มี น้ำนิ่งกิ๊บนะครับ หวังว่าเรา จะตาม เราจะเจอตัวปลานะครับวันนี้
น้อมน้อมปลามากินบ่เฮ้ย
พลิกแล้วครับ
เออ ปีนห้างเกิดอ่ะ ว่านตัวสองตัวนี่ <laughs> ใจยางหมดแล้วล่ะ
หมายที่ผมลงวันนี้ ผมก็ไม่เคยเห็นใครมาลงนะครับวันนี้ตรงที่ผมลงวันนี้นะครับ ผมมา4ครั้งก็ไม่เคยเห็นใครเขามาลงตรงนี้เลยนะครับถือว่า เป็นหมายใหม่เลยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรครับเรา ถมเก่งครับ เดี๋ยวเราถมเหยื่อไปนะครับหวังว่าช่วงบ่ายๆอาจจะมีตัวนะครับ ก็มีนะเขาทยอยกลับกันไปบ้างนะครับที่เขามาค้างคืนกัน เดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยน เหยื่อ สักชุดหนึ่งก่อนนะครับชุดแรกเรา ถือว่าเราอ่อยไว้ก่อนนะครับเอาจริงคือชุดนี้ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ผมเดินลงน้ำไปส่งเพราะว่า ตรงนี้มันมีเนินทรายนะครับ ที่ผมไปใส่หน้าสายก็คือทุ่นนะครับทุ่นลอยธรรมดาเนี่ยครับ ทุ่นโฟมลูกเล็กๆนะครับ เอาไส้มันออกนะครับแล้วก็ผ่าตรงกลางมัน แล้วก็ใส่กระสายหน้าเรานะครับ จะได้รู้ว่า ปลามันกินคันไหนครับ เดี๋ยวมาเรารู้กันต่อไปครับ เหยื่อเทพบรรทมของเรา วันนี้จะทำงานไหม หรือจะบรรทมอย่างเดียวเลยนะครับ มารอลุ้นกัน และแล้วนะครับจากที่เรา อดทนรอนะครับ จริงๆแล้วเมื่อกี้มันดึง ไป2 ทีแล้วครับแต่ ผมวัดไม่ติด นะครับ เบ็ดผมถ้าจะเบอร์เล็กไปหน่อยครับ นี่นะครับนะ เต็มปากนะครับ ลุ้นกันต่อไปครับ ปลากำลังเข้าครับ รีบหน่อย
โอ้ในเจ้าเกมมูตีลูกสาวเนี่ยเอาวะ เทคของเขาเนี่ย
เทพบรรทม ทำงานแล้วครับกระชังลงน้ำแล้วหมานหมานครับ เทพบรรทมเหยื่อตีละนองครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ
ตัวน้อย
เขาก็ตัวระดับ10 โลอัพ
ปลาตะเพียนก็มาครับนะ ไซส์งามๆ
อะไรนะ
ครับเต็มปาก เหยื่อเทพบรรทมครับผม
รักเลย
ครับผมหมานหมานครับผม นะครับตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงเข้าไปแล้วนะครับเมื่อกี้มันดึงลอกออกไปเลยแต่ ผมวัดไม่ติด นะครับ ตาเบ็ดผมถ้าจะเล็กไปหน่อยแล้วก็ มีแหละมีผูกใหม่แหละ นะครับแต่ ขี้เกียจ <laughs> เอาเท่าที่มีนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามันชนะเราไปนะครับตัวไหนมันแพ้เราก็เสร็จเรานะครับอย่าคิดมากครับเดี๋ยว มาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะมีตัวเข้ามาอีกไหมนะครับ ถึงเวลาที่ผมจะต้องกลับบ้านแล้วครับนะ เพราะผมเองก็ ต้องกลับไปขายของในช่วงเย็นนะครับ ผมก็จะตอนเช้าที่ผมมาสายก็เพราะว่าผมก็ต้องขายของตอนเช้าเหมือนกันครับผม มันก็เลยทำให้เวลาผมค่อนข้างที่จะมีจำกัดครับ วันนี้นะครับ ดึง4ตัว ดึง4ได้2นะครับหลุดไป2ตัวนะครับ เอาไว้เดี๋ยววันหลังผมจะมาแก้มือใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนขอให้มันใหญ่กว่าเดิมหน่อยนะครับเพราะผมใช้แค่ 0.5 เองนะครับ เป็นของจีนุนะครับ ปลาที่นี่ถ้าเข้าค่อนข้างที่จะ มีน้ำหนักนะครับตัวเริ่มใหญ่ผมเคยได้ก็ประมาณไซส์โลครึ่งนะครับที่ได้ นะครับอันนี้ฝาก นาๆด้วยนะครับใครที่จะมานะครับก็ เตรียมตัวเตรียมตะขอเบ็ดดีๆมานะครับ ปลากินห่างครับแต่กินนะครับ อยู่ที่หมายแล้วด้วยนะครับ โอเคครับยังไง วันนี้นะครับ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เดี๋ยวผมมีโอกาสที่ หยุดจริงๆเข้าหมาย 6 โมงผมจะอยู่ถึงสักประมาณทุ่มหรือ2 ทุ่มนะครับให้นานาได้ดูว่าช่วงเย็นหรือว่าช่วงเช้าหรือช่วงกลางวันช่วงไหนที่ปลามัน กิน มากกว่ากันนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่อง เทพบรรทมฟิชชิ่งนะครับ ไว้ด้วยนะครับ สำหรับนาๆคนไหนที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็ขอบพระคุณมากครับผม แค่1วิวหรือ1ไลค์ก็เป็นกำลังแรงใจให้ผม ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับเอาไว้วันหน้าเดี๋ยวผมจะมาใหม่นะครับโป่งจ้อ ขอมาอีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับแล้ว โอกาสหน้าเข้ามาดูว่าเราจะได้ตัวหรือเราจะไม่ได้ตัวนะครับวันนี้กราบขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอคนนี้ไม่มีใครใหม่สะกดให้ใจฉันยอมตลอดไป